สวัสดีค่ะ พบกับเอิญแล้วก็เค้กมัคคุเทศก์น้อยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราจะพาน้องๆ บุตรหลานของกำลังพลมาปลูกต้นไม้ที่ค่ายศรีพัชรินทร์ของเราค่ะ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับค่ายค่ะ
ในวันนี้พวกเราได้พาน้องๆบุตรหลานกำลังพล มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ร่วมใจกันปลูกต้นยางนา เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับค่ายศรีพัชรินทร์ ซึ่งเป็นชุมชนบ้านพักของน้องๆเอง พร้อมทั้งยังปลูกต้นรวงผึ้ง ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่ สิบ เพื่อให้เป็นที่ระลึกถึงพระองค์ท่าน ณ บริเวณศาลเจ้าพ่อสีเสือค่ายศรีพัชรินทร์ การปลูกต้นไม้ในครั้งนี้ ร่วมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา และยังเป็นแบบอย่างให้น้องๆ ถึงการร่วมอนุรักษ์ธรรมชาติ การปลูกป่าเพื่อลดภาวะโลกร้อน และยังสร้างจิตสาธารณะร่วมกัน และดูแลพื้นที่ส่วนรวม
อ่าน้องก้าวรู้ไหมว่าปลูกต้นไม้มันดียังไง
ทำให้มีออกซิเจน แต่ตอนนี้ไม่มีใครปลูกเลยน้องก้าวร้อนมาก
<laughs> ถ้าปลูกต้นไม้แล้วจะหายร้อนไหม
ไม่หายอยู่ดี เพราะว่ายังปลูกไม่เยอะพอ
เออต้องชวนทุกคนมาปลูกต้นไม้เยอะๆใช่ไหมคะ
ใช่แต่อันนี้มีแค่นิดเดียว
เอองั้นเชิญชวนทุกคนนะคะ มาร่วมกันปลูกต้นไม้นะคะเพื่อ
น้องก้าวร้อนมาก
เพื่อให้พื้นที่ค่ายศรีพัชรินทร์ของเรามีพื้นที่สีเขียว แล้วก็ทำให้ค่ายของเราเย็นสดชื่นขึ้นนะคะ เพื่อลูกหลานของเราในอนาคตค่ะบ๊ายบายหน่อย